แท้แดนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันนะครับ เจ้า olaf dance นั่นเอง มาเปิดดูกันเลย อันนั้นแทนโอ้ดูงานเลยครับ สวยงามใช้ได้เลย มีเปิดสวิตช์ตรงนี้หนึ่งขั้นก็จะมีแค่ไฟเห็นไหม เปิดอีกหนึ่งขั้นอย่างนี้นะปึ๊บ มันจะพูดก่อนครับ โอ้มาเป็น Let it go Let it go เลยเห็นไหม ดูงานใกล้ๆว้าวสวยสวยสวย โอ้โห งานดีด้วยใส่ถ่าน3ก้อนขนาด 2A Ready go โอเค ดูตัวอื่นกันบ้าง นี่ไทรเซราทอปนี่กดปุ่มเดียว สามารถวิ่งได้นะ แล้วก็เปิดแบบค้างเลยก็ได้โดยการกดตรงนี้ เนี่ย ถ้ากดตรงนี้มันจะวิ่งวิ่งตลอด มีไฟที่ตา ใส่ก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่อันนี้คือ elephant ช้างเป็นช้างสีเขียว นี่ เลยต่อดีอุ้ยนี่ไดโนเสาร์ dinosaur เปิดหนึ่งขั้น ปึ๊บจะมีแค่ไฟนะอีกหนึ่งขั้น โอ้จะมีกลไกเฟืองสะบัดหาง ใสๆอ่ะสวยนะเนี่ย นี่เป็นจังหวะดนตรี dance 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 หน่อย อ๋อ นี่อันนี้ม้ายูนิคอร์นเอามาวิ่งแข่งกันดีกว่า ไป ว้าวไอ้สีชมพูไม่ยอมวิ่งต้องให้ตัวนี้ดันตูด โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ฝากกดติดตามด้วยนะครับ